โอเคครับท่านผู้ชมตอนนี้เราก็อยู่กันที่การทดสอบสตรีมไม่ให้ภาพแตกนะครับ part ที่ 6 ครับผม ซึ่ง part เนี้ยผมไม่ได้สตรีมนะครับ ผมแค่อัดเฉยๆนะ ผมเอาโปรแกรม OBS อัดภาพที่ผมเล่น แล้วเดี๋ยวผมจะอัปโหลดขึ้นไปให้ท่านผู้ชมดูว่าเอ้ย frame rate ที่ผมได้เนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ถ้าไม่สตรีมนะ คือถ้าเกิดว่า frame rate มันห่างกับตอนที่ผมสตรีมมากนะครับ ห่างกันสัก 30-40 เฟรมขึ้นไปเนี่ยผมอาจจะตัดสินใจทำสตรีม2เครื่องนะครับ ผมต้องหาทุนทำสตรีม2เครื่องนะครับ แต่ถ้าคือมันไม่ได้ห่างกับเมื่อกี้มากนะครับผม ไม่ได้ห่างกับ part ที่ 5 มาก ผมก็อาจจะเล่นเครื่องเดียว แต่ปรับ preset เป็น Blu-ray ให้ท่านผู้ชมได้ดูชัดขึ้นนะครับ ผมจะโดดไปแถวบ้านโซนเดิม ผมยังอัดอยู่ปะเนี่ย โอเคยังอัดอยู่นะครับผม ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ไหมวะ ตรงไหนแล้ววะ น่าจะตรงนี้อ่ะ ผมโดดกลางแมป มาร์กเหลือง ตอนนี้ frame rate run อยู่ไม่ถึง 200 เพราะอาจจะอยู่ในโซนที่แบบว่าไอ้เหี้ยคนเยอะอะไรเงี้ย มีอะไรให้โหลดเยอะมาก <coughs> หัวเอาไป เฮ้ย มันใช่หลังนี้หรือเปล่าวะน่ะ ตอนนี้ frame rate อยู่ที่ 115 123 151 โอ้ยเหี้ย พวกมึงก็ ผมน่าจะลงผิดโซนอ่ะ โอเคครับเหมือนเดิมครับ frame rate ไม่ถึง100ครับ อยู่ที่ 98 99 แต่มันไม่ใช่โซนที่ผมลงตอนแรกนี่หว่า 80 สรุปแม่งอยู่ที่เกมนะ <laughs> มันอยู่ที่เกมนะครับตอนนี้ คือผมว่าน่าจะกระตุกกันทุกคนถ้ามันเป็นลักษณะนี้ ผมอาจจะไม่ต้องทำสตรีม2เครื่องก็ได้ อันนี้อยู่ที่ 113 115แม่งขอวิ่งไปโซนเดิมก่อนดิ112 114ไม่ต่างจากเมื่อกี้เท่าไหร่ครับ ไม่ต่างจากตอนที่ stream ด้วยการ์ดจอเท่าไหร่ เฮ้ยผมมาผิดฝั่ง ผมมาผิดทิศว่ะ ผมต้องไปแถวโดมนั้น124 121 115 124 frame rate น่าจะขึ้นไปสัก10ครับ129เฮ้ย ใช้ได้อยู่นะ122 104 121 126 112 120 112 115ผมว่า frame rate น่าจะหายไปสัก10นะให้ผมเดาโดยประมาณนะครับ ไม่ถึงโซนที่ผมมาแล้วประจำหรือเปล่า ตรงนี้ใช่ไหม ใช่ปะวะ ผมไม่ได้ดูคนนะผมดูแต่ frame rate 126 127โอเคครับสรุปนะผมสรุปว่า frame rate น่าจะหายไปสัก10ได้มั้ง แต่มันไม่ใช่โซนนี้นี่หว่า ต้องไปอีก142 144เฮ้ย ขึ้นมาจัดเลยนะตอนนี้150ว่ะ142มันแล้วแต่โซนจริงๆ เหลือ136ถ้า texture มันเยอะ frame rate จะ drop นะ136 117 142เฮ้ย ไม่มีกล่องไม่มีหมวกเลย122ให้ผมวิ่งทั่ว map เลยเนี่ย127 113 130ผมว่า frame rate ต่างกันประมาณ20 stream กับไม่ stream นะผมว่า frame rate ต่างกันประมาณสัก20ตามที่ผมคาดการไว้เป๊ะๆนะ ถ้าต่างกัน20เนี่ยผมว่าผมน่าจะพอรับได้อยู่ นะ เหลือเท่าไหร่ตอนนี้116 113 120 โอ้สเปรย์กันโหดเกิน ผมต้องจุกหลอกมันอีกทีหนึ่งให้มันงง ว่าผมอยู่ตรงไหน129 130ครับบนเขาเนี่ย หายไปไหนวะ ทำไมไม่มีใครไปเก็บ airdrop วะนะ109 120โอเคนะผมอัดประมาณนี้แล้วกันนะผมไม่เจอศัตรูแล้วว่ะ ผมว่าการสตรีมไม่สตรีมนี่ frame rate น่าจะห่างกันสัก20นะ ถ้าแบบเราเอาแบบสตรีมแค่พอแบบประมาณนะ125ไม่มีคนกล้าเก็บจริงว่ะ โอเคแค่นี้ท่านผู้ชมเดี๋ยวมันจะยาวสวัสดีครับ